ทนายตั้มแฉตำรวจให้พูดให้การปอโรเบิร์ตไม่มีพิรุธยันไม่ใช่กุนซือ ทนายตั้มกล่าวว่ายืนยันไม่ใช่กุนซือให้คนบนเรือแต่ยอมรับคนบนเรือสองคนมาเจอจริงแต่ไม่รับเป็นทนายความให้จึงไม่จำเป็นต้องแนะนำให้รอดคดีส่วนตัวคิดว่าเป็นแผนตำรวจต้องการเบี่ยงประเด็นเพื่อลดข้อผิดพลาดของตนเองทั้งการสอบช้าและอะไรอื่นๆโดยตนมีไพ่ใบสุดท้ายอยู่ถ้าพูดไปทัวร์จะลงตำรวจแน่นอน ทนายตั้มกล่าวว่าวันนั้นได้ไปพบคนบนเรือที่ร้านอาหารจริงย่านราชพฤกษ์แต่คุยกันไม่นานและไม่ได้แนะนำอะไรแต่ประเด็นนี้มีความพยายามบอกให้เข้าใจว่าเป็นตนเองทั้งที่จริงไม่ใช่โดยประเด็นนี้มีทนายสามกลุ่มได้ไปพบคนบนเรือโดยตนเป็นกลุ่มที่สามโดยกลุ่มแรกเป็นทนายความอีกกลุ่มกลุ่มสองเป็นผู้พิพากษาและกลุ่มสามคือตนเองโดยแตงโมเป็นน้องสาวไม่มีทางไปรับทำคดีให้คนบนเรืออยู่แล้ว เรื่องนี้ได้คุยกับทนายเดชาแต่เป็นคนละส่วนกับการทำงานโดยทนายเดชาไม่ได้หมายถึงผมแต่ขอติงนิดนึงว่าทนายเดชาควรพูดให้ชัดเจนว่าไม่ใช่ผมทนายตั้มกล่าวต่อว่าตนเคยไปให้การกับตำรวจหลังเกิดเหตุไม่กี่วันโดยเจอผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและผู้กำกับเมืองนนทบุรีพร้อมตำรวจอีก สามถึงสี่ นายตำรวจพูดว่าให้ตนให้การบอกว่าคนบนเรือทั้งปอและโรเบิร์ตไม่มีพิรุธตนก็ตกใจว่าทำไมให้ทำเช่นนั้นตนจึงบอกให้การแบบนั้นไม่ได้เพราะคนบนเรือเจอตนแค่สิบห้านาทีจึงขอตั้งคำถามว่าใครบงการกันแน่และขอให้ไปถามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีตนไม่เกี่ยวข้องและกวักมือเรียกตนมาทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงซึ่งการที่ตำรวจให้ทำเช่นนี้เพราะต้องการให้คำให้การของตนไปอยู่ในสำนวนและเป็นการรับรองคนบนเรือสองคนจึงอยากให้นักข่าวไปถามก่อนและถ้าตำรวจตอบมาจะมีอะไรบางอย่างให้ดูเช่นกันเท่าที่รู้มีคนบอกว่ากุนซือคือชื่อเอ็มแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ทนายตั้มกล่าว